ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 16 กันยายน 2566 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 9 ฟัน 9 เจาะ 12 14 15 92 และ 94 ฟันขาด 90 ชุด 3 ตัว 1 9 0 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ